ตอนนี้ใหญ่สุดเลย
เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
อะไรลูก
เรียกว่า นี้เรียกว่า
โต๊ะเสริมสวยเหรอคะ
ใช่ค่ะเราอยากได้
โอ้มาดูราคากันเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้ สี่ร้อยเลยนะคะตัวนี้
ยกไม่ไหว
ไป เดี๋ยวเราไปเปิดดูที่บ้านลูกไป สมใจเขาแหละ
เอาวันนี้กันนะ สวยไหม ไม่ น้อยรู้ว่าน้องเอ๋ยน้อยอยากแกะเลยว่าเลยรู้อันนี้ของข้างในอ่ะ
หรอ เดี๋ยวต้องไปแกะที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเอ๋ยจะจะมา
แกะของเล่นค่ะ
เกี่ยวของเล่นค่ะ
ของเล่นอะไรคะ
ของเล่น
โต๊ะอะไร โต๊ะเสริมสวยใช่ไหม
โต๊ะ โต๊ะเชิงเฉย
เออโต๊ะเสริมสวยนางฟ้าใช่ไหม อ้าวเอาแกะตรงไหนล่ะนี่
ซื้อมาจากไหนลูก
ซื้อมาจากไทยแสงทอง
ไทยแสงทองเท่าไหร่อะคะ
เท่าไหร่ดูราคากันชิดูราคากันชิ
กี่บาทลูกกี่บาท
สี่ร้อย
สี่ร้อย
อืมสี่ร้อยบาทเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ ดูซิดูซิแกะตรงไหนคะ แกะแกะแกะ
ค่ะ
ไหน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 มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ๋อต้องประกอบด้วยแหละอย่างเงี้ย ประกอบเป็นไหมเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
หมดยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
มีอีก อีก
อืมฝาโต๊ะเหรอเนี่ย
ใช่
ว้าวเราแกะเราก็ต้องดูรูปด้วยนะจะประกอบเป็นไหมเนี่ย
หนี
อ้าวมาประกอบกันเลย
กระจกด้วยอ่ะกระจกไม่ได้เปิดเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
กระจกยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ
อันนี้ฐานข้างล่าง
กระจกต้อง
เอามาช่วยแม่ประกอบเลยลูกมา
คุณแม่ค่ะเราเอา เอาอันนี้ไปทิ้งขยะก่อน
เอ้ย
ไปมาอยู่ มันแน่นไหมเนี่ย มันจะแข็งแรงไหมคะเนี่ย
ว้าว
อันนี้ส่วนไหนคะลูก
ลิ้นชักลิ้นชัก
อ๋อ ลิ้นชัก มันจะเป็นลิ้นชัก
มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างลูกโต๊ะเครื่องแป้งมีอะไรบ้างคะ
มีมีด้วยเหรอมี
มีอะไรบ้างลูกเอามาทีละอันลูกทีละอันมีมีอะไรบ้างคะอะไรคะเนี่ย
อ่ะให้พ่อดูก่อนมีสติกเกอร์อะไรบ้าง
มีสติ๊กเกอร์อะไรบ้าง
มีเจ้าหญิง
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไรกับเจ้าหญิงอะไรอ่ะ
น้องเอ๋ย
อ่ะน้องเอ๋ยแกะก่อน
เว้ย
แกะแล้วต้องดูด้วยนะเขาติดตรงไหนอะคะ นี่เป็นตรงนี้ค่ะลูก อืม ตรงกลางเนี่ยค่ะ สวยๆค่ะ ตรงหรือยัง โอ้ เบี้ยวจังเลย ตอนนี้เราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะเป็นรูปอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิง
อืม
เจ้าหญิงอัญชา
เจ้าหญิงเอลซ่า เจ้าหญิงเอลซ่าเหรอคะ อ้าว ต่อ
มีมี
โต๊ะเครื่องแป้งมีอะไรบ้าง
เราเส้นแป้งมีมีนี่
มีช่องใส่เหรอ
ใช่
ช่องใส่อุปกรณ์เหรอคะ
ใช่
เอาอุปกรณ์ อันนี้เอาไว้ข้างบนค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ข้อมือเหรอ โอ๊ย สวยจังเลยอ่ะ แล้วมีอะไรอีก กิฟต์
หวี
อ่ะวางค่ะ กิฟต์ใส่ ในช่องนะคะ อันนี้วางข้างบนระวังรถนะ อ่า แล้วมีอะไรอีก อ๋อ มีไดร์เป่าผม
ต้องใช้ถ่าน
อ๋อ ต้องใส่ถ่าน เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านก่อนนะ ตอนนี้เราเรียงก่อนนะคะ
นี่นี่
อ้าว
มีลิปสติก
ลิปสติกอ้าวใส่ช่องลิปสติก เอาฝาลิปตรงไหน
มีอะไรมีแหวน
นี่
มีน้ำหอม
โอ้ มีน้ำหอมด้วย น้ำหอมด้วย
มีหวี มีต่างหูนะ อ่าแหวนมีกี่วงคะ
มีสองวงค่ะ
แหวนสีชมพู ไหน แหวนสีน้ำเงิน กิฟต์
วาง
กิฟใส่ช่อง
อ่ากิฟต์ใส่สิครับ
โอ้ ต่างหูสวยจังเลยนะเนี่ย สิ
ให้น้องเอ๋ยใส่สิ
อ่ะน้องเอ๋ยใส่ต่างหูหน่อย แล้วมันเป็นที่หนีบอะ เป็นที่หนีบแบบเนี้ย เป็นที่หนีบแบบเนี้ย อ่ะน้องเอ๋ยมา เอาหูมา อึ๊บ
ไหน โอ
โอ้ยจะเจ็บไหมเนี่ย
้ ยโอ้ยเจ็บไหม เออเจ็บอะไร
เจ็บแล้วจะใส่
ยังไม่ได้ใส่เลยลูก
อึ๊บ
อุ้ยสวยจังเลยหันหน้ามาสิเอ้
ให้พ่อดูสิให้พ่อดูดิหันหน้าดิ
ยหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
สวยไหมเอามองกระจกแล้วสวยไหมว้ายสวยจังเลย
เอาออกมันเจ็บ
เอาออกก่อนโอเคออกก่อนอ้าวไหน เอาต่างหูเรียงค่ะข้างหนึ่งค่ะ อืมมีอะไรอีกลูก
เอาอ่ะ
ตรงนั้นคืออะไร
อันนี้
คืออะไร
เออ
อ๋อฝาลิปเปล่า
ฝาลิปหรือเปล่า
ลองใส่ดูสิ
เอาลิปมาใส่สิ
ใช่ไหมไม่ใช่มันไม่เข้าล็อก
โอ้น้องเอ๋ยใส่ผิดลูกมันเป็นฝาน้ำหอม
ฝาน้ำหอม
อันนี้ฝาลิปดึงออกให้แม่หน่อย อึ๊บอ่าใส่ฝาลิปไว้อันนี้เป็นฝาน้ำหอมนะคะ เอ๋ยใส่ผิดประเภทแล้วลูก นี่ โอเค
อ่า
เสร็จแล
อ่าไหนรีวิวใกล้ๆหน่อย
้ ว อ่าให้พ่อดูก่อน อ่ะลองดูดิส่องกระจกสิ ส่องกระจกดิอาทาลิปอืม
ไหนเอากล่องมาดูหน่อยสิกล่องมาดูหน่อยสิ
มาโชว์ให้พ่อดูด้วยลิปสีอะไร
ไหน
สีชมพู
ลิปสีชมพู
เอากล่องมาดูหน่อยสิ
อ่าเอากล่องมาดูหน่อย ถูกไหมเนี่ยเอากล่องให้พ่อดูก่อนนะ เราต่อถูกไหมเนี่ย
แต่วางไม่ถูกเนี่ยอันนี้อันนี้วางตรงนี้
วางอะไรไม่ถูก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราหาถ่านมาใส่ค่ะไฟไฟไฟ
ไปคะ ค่อยเอาผมนะคะ
ใส่ถ่านก่อน
ไหนเปิดไฟพอดูหน่อยสิตรงไหนนะใส่ถ่านตรงไหนนะ ใส่ถ่านตรงไหนนะลูกเออ
โอ้ มีไฟด้วยนะ
ไหนข้างหลัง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 เป็นไง
พอเปิดไฟ
มันไม่ติดแล้ว
นั่นไง
ข้างหลังข้างหลังเป็นไง
ข้างหลังเหรอข้างหลังมีที่ใส่ถ่าน ข้างหลังมีที่ใส่ถ่านตรงนี้
เออข้างหลังมีที่ใส่ถ่านมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยใส่ถ่านสองก้อน
ตอนเปิดไฟก็จะมีเสียงด้วย
อ่า
โอ้โห ไหนแล้วเป่าผมสิ โอ้ได้เป่าผมมีเสียงด้วยโอ
ใส่ถ่านตร้งไหนบอกหน่อยสิ
ไหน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 
บอก
ให้พ่อดูซิใส่ถ่านตรงไหนลูก
เออใส่ถ่านข้างในนะคะใส่ถ่านหนึ่งก้อน
ถ่านกี่ก้อน หนึ่งก้อน
เอาทาลิปค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะลูก
อืม
อืมทาลิปเลยค่ะอ่ะนั่งลงดีๆทาลิปจะได้เห็นกระจกนะถ้านั่งอ่ะถ้าไม่นั่งไม่ได้เห็นกระจกนะคะ อาทาลิปหน่อยสวยจังเลย
<laughs>
สวยจังเลยทาลิปอะ น้ำหอมน้ำหอมตกแล้วฉีดน้ำหอมหน่อย ฉีดน้ำหอมหน่อยโอ้ยได้ตกอีกแล้ว
อ๋อเพราะว่าสองพังสองวันพังละ
อืม อืม เอาหวีผมค่ะหวีผม
เป็นเป็นชุดเครื่องแป้งนะครับเครื่องแป้ง แล้วยังมีไดร์มีหวีมีลิปมี น้ำหอมมีสร้อยข้อมือนะ แล้วเครื่องแป้งก็จะมีไฟนะครับ
อืม ใส่ข้อมือ
มีไฟ นะฮะครับ มีไดร์เป่าผม
มีผมอีกแล้ว
อืมดีผม
มีเสียงนก อ่ะใส่ข้อมือยังมีแหวนไหม
อ้าว
มีลิ้นชัก
อ้าวมี
ในลิ้นชักมีอะไร
มีแหวน
แหวนกี่วงอะ แหวนกี่วง
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อใส่วงเดียวเหรอคะ อ๋อใส่ข้อมือได้ไหม ใส่ข้อมือได้ไหมคะ อืมโอ้สวยจังเลยให้คุณพ่อดูซิข้อมืออ่ะอืม
สวย
สวยค่ะ มีต่างหูด้วยนะคะ
อ้าว
อืม
อ้าวก็มีแค่นี้นะ
ค่ะ
อ้าว
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะทางโน้นค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายหันกล้องลูก
กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้น้องเอ๋ยด้วยนะคะ
บายบายค่ะ